สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูต้นมะนาวต้นนี้กันนะครับ มันไม่สามารถที่จะออกดอก แล้วก็ลำต้นเนี่ยโทรม ไม่สามารถที่จะออกดอกออกลูกได้นะครับ ไม่เหมือนกับต้นอื่นๆ ต้นอื่นจะมีลูกหมด นะครับ ต้นนี้ แต่วันนี้ เราจะมาทำให้มะนาวต้นนี้ มี สภาพที่สมบูรณ์ แล้วก็สามารถที่จะออกดอก ออกผล เรามีนวัตกรรมใหม่ก็คืออาหารเสริมของพืชนะครับ วาย ไอ ซี หรือว่า แคปซูลนาโนนะครับ ทำไมถึงเรียกแคปซูลนาโน เขาบรรจุ เป็นแคปซูลนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกล่องเป็น ขวดเราก็จะพกพายาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้สามารถที่จะทำมาเป็นแคปซูล เรียกแคปซูลนาโนนะครับ ประสิทธิภาพ ทำงานเหมือนกับ กล่องหรือว่าปุ๋ยเป็นกระสอบนะครับ ประสิทธิภาพสูงมากนะครับ วันนี้เราจะมาใช้แคปซูลนาโนตัวนี้ทำให้มะนาวต้นนี้ มีดอกแล้วก็ออกผลได้นะครับ เราจะไปทำการผสมน้ำกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะฉีดมะนาวต้นนี้ ตามมาเลยครับ ครับ นี่คือแคปซูลนาโนนะครับ อ่า ถ้าดูแล้วอาจจะข้องใจว่าจะทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหักมาแล้วนะเราจะเทใส่เฉพาะผงอย่างเดียวหรือว่าจะใส่เปลือกไปด้วย นะครับผมขอบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราช่วย ช่วยหักหรือว่าบี้มันให้แตกออกจากกันก่อนนะครับ แล้วก็ เทผงเนี่ยลงไปใน ถังเป้เนี่ย ครับ เมื่อกี้ผมผสมแคปซูลนาโนลงไปใน เป้สะพายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเป้นี้บรรจุได้ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ แต่ว่าวันนี้ เป้เนี้ยผมสะพายไปฉีดมะนาวต้นเนี้ย ต้นเดียว แต่ว่า ในเป้เนี้ยฉีดได้หลายต้นนะครับ แต่วันนี้ผมจะทดลองแค่ต้นเดียว หนักเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฉีดไปที่ต้นมะนาวเลยนะครับ ฉีดไปที่ใบให้เป็นละอองเป็นฝอย เสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับง่ายๆ นะครับ ไม่ต้องพกพา ให้หนักและลำบาก เพียงแคปซูลเล็กๆ เสร็จแล้วครับครับเมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการฉีด แคปซูลนาโน ซึ่งเป็นอาหารเสริมของพืช มะนาวต้นนี้ไม่ออกดอกแล้วก็ไม่ออกลูก วันนี้เราจึงเอาอาหารเสริมแคปซูลนาโนมาฉีด นะครับ แล้วก็อีกสามวันเนี่ย เราจะมาดูกัน ว่ามันจะสมบูรณ์แล้วก็ออกดอกออกลูกให้เราดกขนาดไหน เราจะมาดูกันนะครับ อีกสามวัน ครับมะนาวต้นนี้ผมฉีดได้สองวัน ปกติแล้วจะกำหนดสามวัน ว่าถ้าเกิดเราฉีดไปแล้วมันจะ ออกดอก ไหมแต่ว่าเราฉีดแค่สองวันก็ออกดอกแล้ว
อันนี้มันจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันออกดอก
ครับผม หลังจากฉีดมะนาว ได้สามวันนะครับ วันนี้วันที่สามเรามาดูดอกกันว่า หลังจากเราฉีดฮอร์โมน แคปซูลนาโนไปแล้วมันจะเป็นดอกไหม เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ ปรากฏว่าวันนี้วันที่สามนะครับ ดอก เริ่มปริโตแล้ว เป็นไงบ้างครับดอก เราจะเห็นว่าดอก เยอะสมควรนะครับ แคปซูลนาโน ใช้ได้ผลจริงๆครับ ครับผม มะนาวต้นนี้หลังจากฉีดได้ครบ สิบห้า วันแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าออกดอกออกเยอะมากเลยครับ เมื่อก่อนมันไม่สมบูรณ์นะครับ ผมฉีดไปแล้วได้ สิบห้า วันวันนี้ ก็รู้สึกว่ามันจะออกดอก แล้วก็แตกใบอ่อน แตกใบใหม่หมดเลยนะครับ สมบูรณ์ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ และวันนี้ครบ สิบห้า วันจะฉีดอีกรอบนึง ผมพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ทำสวนมะนาวอยู่มั่นใจได้เลยนะครับว่าฉีดแล้วเห็นผลจริงๆนะครับ สมบูรณ์ทำให้ออกดอกแล้วก็แตกใบอ่อนใหม่ สิบห้า วันนะครับ จะเริ่มฉีดอีกรอบนึง สมบูรณ์มากครับ แคปซูลนาโน มั่นใจได้เลยครับเกษตรกร